โอเคครับผมก็สวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยอยู่กับผมเอง Sharky วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับผมนั่นก็คือร้านมาลุช็อป ร้านนี้นะครับผมมีคนใช้บริการมากกว่า 420,000 คน โคตรจะแย่ปลอดภัย 100% แน่นอนครับผม แล้วก็เติมไวมากๆบริการดี วันนี้ผมก็จะมาเติมผลพระถาวรให้ทหารเรือโคบี้นะ เพื่อที่จะได้ฟาร์มให้มันเร็วๆหน่อย โอเค ก่อนจะไปเติมครับผมเราต้องไปเติมเงินเข้าเว็บไซต์ก่อน เว็บไซต์นี้มีบริการเติมเกมเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวก่อนอื่นฮะเราไปเติมเงินเข้าเว็บก่อนนะ โอเคครับทุกคน วิธีการเติมเงินก็ง่ายมากๆครับผมมาที่เติมเงินด้านบนนี้ฮะ แล้วกดที่ wallet ทางด้านซ้ายตรงนี้เลย ขั้นตอนต่อไปครับผมไปสร้างซองของขวัญนะไปสร้างซองอั่งเปามาก่อนวิธีทำก็ง่ายๆ เข้าไปที่แอป True Wallet ของเรานะครับ ผมกดที่ส่งซองของขวัญตรงนี้ บรรทัดนี้นะครับผมใส่จำนวนเงินที่เราจะเติมเข้าไป อันนี้ก็แบ่งจำนวนเงินให้เท่ากัน แล้วตรงนี้1คนเท่านั้นนะครับผมแล้วกดสร้างไปเลย สร้างเสร็จแล้วก็คัดลอกโค้ดมาเลยนะครับผมคัดลอก เรียบร้อยแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนี่ โอเค แล้วกดเติมเงินไปเลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมเงินเข้าแล้ว165 บาท 165 point นั่นเอง โอเค เติมเงินเสร็จแล้วครับผมนะ ผมเติมเงินไป600เอ้ยไม่ใช่165 บาท เพราะว่าผลพระมันราคาแค่นี้ เว็บไซต์มาลูช็อปมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy เยอะแยะมากมายเลย All Star ก็มี Free Fire ก็ยังมีอ่ะทุกคนนี่จะเป็นเติมเพชร Free Fire นะครับผมนะ แล้ว Valorant ก็มี โอ้โหมีหลายเกมมากๆเลยครับผมนะ แล้วก็เติมแบบถูกมากๆ โอเค วันนี้เราจะมาจัดผลพระถาวรใช่ไหมนี่กดผลปีศาจวิธีเติมก็ง่ายมากๆครับผมเลื่อนไปหาผลพระก่อน นี่แล้วก็คลิกไปเลย โอเค แค่นี้ พอเราคลิกเรียบร้อยแล้วฮะเราก็ไปใส่รหัสของเรา ใส่รหัสของเราเลยนะครับผมรหัสผมก็จะ เบอร์ไว้ เดี๋ยวมีคนเอาไป โอเคพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ยืนยันสั่งซื้อไปเลย เรียบร้อยแล้วครับผมนะ ง่ายๆแค่นี้เอง เรามาดูกันว่าเราคิวที่เท่าไหร่นะ โอ้โหคิวที่3แป๊บเดียวมั้ง3คนเอง โอเคครับผมตอนนี้ของก็เข้าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทหารเรือโคบี้ก็จะได้มีผลพาใช้และก็จะได้ฟาร์มทุก quest ได้อย่างชิลๆโอเคเรามาเปลี่ยนเป็นผลพระกันเลยนะครับผมนะ ไหนว่าผลพระ นี่เอาไม่ใช่นี่ผลแสงตัวนี้พีทอันนี่ ยืนยันไปเลย โอ้โหได้มาแล้วครับผมในราคา165 บาทตอนนี้มารู้ช็อปเขาจัด rate 10นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นกด game pass กดผลแบบต่างๆ rate 10หมด <laughs> โคตรจะถูกเลยเฮ้ย โอเคครับผมวันนี้โคบี้ก็ต้องไปแล้วถ้าจะเติมเกมนึกถึงมาลูช็อปนะครับผมนะมีคนไปใช้บริการแล้วมากกว่า 400,000 คนปลอดภัย 100% เติมเร็วมากๆด้วย โอเคฝากกดไลค์กดติดตามให้หนุ่มโคบี้คนนี้ด้วย ในที่สุดโคบี้ก็มีผลพระใช้กับเขาสักที